อ่า นี้นะครับผม เป็นบรรยากาศ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นซิงค์ล้างมือนะครับผมนะ มี มีสบู่ให้เห็นวิวหน้าต่างแบบนี้ อ่า ถือว่าดีนะครับ ดี ขบวนพิเศษที่ เก้าสี่ห้า นะครับผม กรุงเทพกาญจนบุรีนะฮะ ก็เป็นขบวนนำเที่ยวของ Royal Blossom นะครับผม วันนี้เป็นวันแรกนะครับผมนะ วันที่ สิบเจ็ด สิงหา ก็ได้รถจักรเป็น อัลสตอม นะครับผม สี่หนึ่งสี่สี่ ทำขบวนไป อ่า สาย กาญจนบุรีนะครับผม สะพานแควนะครับ ถ้ำกระแสนะฮะ คันนี้เลย บรรยากาศตอนนี้คือตีห้าครึ่งนะครับผม ก็ลงทะเบียนกันนะฮะ สำหรับ Royal Blossom นะฮะ จะอยู่ด้านหลังนะ เดี๋ยวเราค่อยเดินไปดูกันนะครับผมนะ นี่นะครับผม ก็จะมีรถเหมาไปด้วยนะฮะ อ่า มี เจ อาร์ เว ไปนะครับผม แล้วก็ตู้ โอท็อป ด้วยนะครับผมนะ ถือว่าเป็นนะ อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับผม ของรถไฟท่องเที่ยวของไทยแล้วฮะ คันนี้ ข้างในนะครับผม สวยงาม ที่นี่เป็นตู้นะครับผม เขาเรียกว่าตู้ชั้นหนึ่งนะครับผม แบบเหมา ก็จะมี อ่า ที่ให้ทางผู้ เขาเรียกว่าอะไร ผู้ที่แบบรถเข็นนะครับผม ผู้พิการขึ้นที่นี่ได้นะฮะ นี่นะครับก็จะเป็น บี เอส หนึ่ง ขีดสี่ บี เอส หนึ่งขีดสามนะครับผม แล้วก็จะมีนี่ทางพวกลำโพง มี เขาเรียกอะไร ปลั๊กไฟนะครับผมนะ แล้วก็มีที่วางข้างหลัง ก็ประมาณนี้ นะครับผม แล้วก็ กดปุ๊บ นี่ นี่จะเป็นรูมสี่นะครับผม รูมสี่ อ่า ก็จะเป็นห้องสำหรับสี่คนนะฮะ นะครับผม ก็จะประมาณนี้มีปลั๊กไฟให้สองจุดนะฮะ แล้วก็ข้างนี้ นะครับผมนะ ห้องนี้เป็นสำหรับสี่คน ก็สวยงามนะครับผมสวยงาม เราเอามือไปปึ๊บแตะอ่าประตูเปิดแจ่มมาก อ่านี่เป็น Blossom สามนะครับผมนะ นี่ สามนี่จะเป็นแบบหกคนนะครับผมหกคน หกคน อ่านะครับผมนะ ก็จะ กว้างกว่าทางนู้นนิดนึงนะครับผมเนื่องด้วยจากเนื้อที่เนาะ ประมาณนี้คล้ายๆกันคล้ายๆกัน นี่ห้องน้ำเขาจะมีขึ้นนะครับผมสีเขียว
นี่ไงไม่ได้ใส่ส้วมนะ
นี่ก็จะเป็นนะครับผมคันที่สามนะฮะ ก็ สวยงามนะครับผมสวยงาม นี่สีเขียวนะครับผม บรรยากาศภายในนะฮะในวันนี้ เป็น วี ไอ พี นะครับผมที่จะนั่งแบบ อ่า หน้าต่าง ก็นี่เป็นบรรยากาศภายในนะครับผม เป็นที่นั่งของ วี ไอ พี สามนะครับผมแต่เราก็มารีวิวให้เราก็จะได้เห็นวิวหน้าต่างแบบนี้ อ่าถือว่าดีนะครับดี แอร์เย็นมาก อ่า ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นเที่ยวบรรยากาศของวันแรกเนาะทุกคนเนาะ นี่เป็นห้องน้ำนะครับผมนะของ Royal Blossom นะครับผมนะ ก็ ตรงนี้จะเป็นปุ่มกดชำระนะอยู่ด้านหลัง หอมกลิ่นกาแฟ ตรงนี้ จะเป็นที่โปร่งนะครับผมสามารถชมวิวด้านนอกได้อย่างนี้เลยนะครับผมชมวิวรถไฟข้างๆนะฮะแต่ก็เขาเอาตู้ปั่นไฟมาไว้เราไม่รู้จะได้ชมวิวยังไงนะครับผมนะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในนะครับผมเที่ยววันแรกคึกคักมากเลยนะฮะคึกคักมาก นะครับผมคึกคักมาก เครื่องฟอกอากาศนะ ก็ ใกล้เวลานะครับผมตอนนี้เหลือเวลาไม่ถึงห้านาทีที่ Royal Blossom จะออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพง นะครับผมนะ บริการดีนะครับผมสวัสดีครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่หัวลำโพงนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะติดตามไปถ่ายที่ทางสะพานแควแล้วก็สะพานอ่า รถไฟมรณะที่ถ้ำกระแสนะฮะ อ่า นี่นะครับ พอแสงออกมาแล้วมันดูสวยมากเลยนะฮะ นี่ เราก็ได้ชมไปทั้งหมดประมาณห้าตู้แล้วนะครับทุกคนนะนี่ก็บรรยากาศโดยรวมนะครับผมวันแรกที่ Royal Blossom จะออกจากสถานีกรุงเทพไปที่กาญจนบุรี อย่างที่เสียเสียดายกันนะครับผมเขาเอาตู้ปั่นไฟไปไว้สุดท้ายอ่ะแล้วคือแบบมันเป็นตู้ที่แบบสำหรับเครื่องดื่มอ่ะเนาะกาแฟกาแฟแล้วก็แบบจะได้แบบเขาเรียกอะไรอ่ะชมวิว กับผิดคาดนะครับผมต้องรอดูสัปดาห์หน้าเพราะว่า มันอาจจะแบบ อะไรก็ได้นะรอดูครับทุกคนเพราะว่ารอบนี้มันมีตู้ เหมาไปด้วยเนาะก็เลยอาจจะแบบ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะในวันแรก ไปแล้วนะครับผมขบวนพิเศษนำเที่ยวนะฮะ Royal Blossom นะครับผมขบวนที่เก้าสี่ห้ากรุงเทพ กาญจนบุรีนะครับผมสิบเจ็ดสิงหาคมนะฮะ วิ่งเป็นเที่ยวแรกนะครับผมนะ รถจักรทางขบวนได้เป็นอัลสตอมนะครับผมสี่หนึ่งสี่สี่ วิ่งในเส้นทาง กาญจนบุรีนะครับ ก็จะมีตู้อ่า เจ อาร์ เอส ไปหนึ่งตู้นะครับผมแล้วก็ตู้ โอท็อป ตู้แรกที่จะเป็นตู้ ชั้นหนึ่งนะครับผมนะ นี่ ชอบไฟอ่ะสวยมากนะครับผม Royal Blossom นะครับผมบ๊ายบาย <laughs> เดินทางกันโดยสวัสดิภาพนะครับวันนี้ อ่าเนี่ยเสียดายตอนตู้สุดท้ายนี่เอง มาปิดไว้เนาะ ไม่งั้นจะได้เห็นวิวเลยอะ ไปแล้ว